สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบขวดโซดาตัวนี้นะฮะ ในระยะ ห้า เมตรนะครับผม อันตรายมากนะ ดูซิว่า หนังสติ๊กอันนี้ กับลูกเหล็กอันนี้ จะแตกไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ สุดยอดความแรงนะครับ ขวดโซดา นะฮะ ไม่เหลือเลย โอ้โห นี่ครับ งานหนังสติ๊กอันนี้นะฮะ แรงจริงๆนะครับเนี่ย แรงอัดมหาศาล อันตรายมากนะครับ คืออาวุธเงียบนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ คืออาวุธเงียบ อันตรายมากๆเลย ถ้าพวกไม่หวังดีกับเรานี่กระจกกระจกรถยนต์นี่ขี่สวนมานี่กระจกแตกเข้ามาใส่เราได้นะครับ บาดเราได้นะ นี่ผมแสดงให้ดูเฉยๆนะ ไม่ได้ทำตามนะครับ เป็นความรู้นะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ